โรงเรียน BBZ เป็นโรงเรียนประจำที่ปีนัง ที่พ่อแม่มักส่งลูกสาวมาเรียนกันที่นี่ เพราะเป็นโรงเรียนเก่าแก่ที่มีชื่อเสียง หนึ่งในนั้นก็คือสิริ นาโน สองสาวเป็นเพื่อนซีกันและมักจะก่อความเดือดร้อนให้กับเพื่อนในโรงเรียน เพราะถือว่าพ่อมีอิทธิพลโดยเฉพาะสิริ สิริ แกเห็นหน้านางมะนาวไหม ตอนที่มันเห็นตุ๊กแกในล็อกเกอร์อ่ะ มันกรี๊ดลั่นจนฉี่ราดน่าอายมากเลยอ่ะแก เห็นสิ ก็ฉันถ่ายคลิปไปด้วยตัวเอง หน้าโคตรเหวออ่ะ ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยเห็นใครหน้าเหวอเท่ากับยายมะนาวเลยรู้ปะ ตลกชะมัด แต่แกล้งนางมะนาวบ่อยแล้วว่า เบื่อ เห็นมันหน้าเหวอจนขี้เกียจจะเห็นละ ไปแกล้งคนอื่นดีไหม ใครอ่ะ ใครจะแกล้งสนุกได้เท่ายายมะนาวอีกอ่ะ นางนิ่มไง นางนิ่ม มันเพิ่งมาใหม่ ไม่กล้ามีปากมีเสียงกับใครเขาหรอก ก็ดีนะ เราแกล้งอะไรอ่ะ แกคิดออกปะ เอาเสื้อชั้นในของมันไปใส่ตำแยดีไหม มันจะได้คันคันคันนอนเกาทั้งคืนน่ะ อุ๊ย ความคิดดีอ่ะ โอเคเลย แกไปหามา เดี๋ยวฉันจัดให้ เอาอีกแล้วนะ คิดจะแกล้งคนอีกแล้ว เมื่อไหร่จะมีคนมาปราบมันสักที ฉันละเกลียดสองเพื่อนซีคู่นี้จริงๆ อีเพื่อนนรก นั่นสิ เพียงขอให้มีคนที่สวยกว่า เก่งกว่า มาปราบมันสักที ฉันก็หวังอย่างนั้นแหละ ฉันก็จะอธิษฐานขอพระเจ้าด้วยคน ปืน นิ้งรักปืนนะ รักมากเลย รักมากที่สุดในชีวิตของนิ้ง ไม่เคยรักใครเท่าปืนมาก่อนเลย ผมก็รักคุณหนูครับ รักมากเลย แต่ทำยังไงล่ะ ผมมันก็แค่ลูกคนสวน พ่อแม่ของคุณหนูก็คงไม่ยอมให้เราสองคนได้คบกันหรอก นิ้งไม่สนน่ะ ก็นิ้งรักปืน ต่อไปนิ้งก็จะเรียนจบ กลายเป็นผู้ใหญ่ ต่อไปก็จะไม่มีใครมาห้ามมาบังคับใจอะไรนิ้งได้ ผมสัญญานะ ว่าจะตั้งใจเรียนให้จบ ตั้งใจทำงาน เก็บเงินมาสู่ขอคุณหนู ให้รวยเร็วๆนะปืน นิ้งอยากจะอยู่กับปืนเต็มทนแล้วอะได้ครับคุณหนู ผมสัญญาเลยว่าผมจะต้องรวยเร็วๆ รวยให้เร็วที่สุด คุณหนูต้องรอผมนะ รอสิ ถ้าไม่รอปืนแล้วนิ้งจะรอใคร ถ้างั้นนิ้งไปนอนก่อนนะ หลบมาแบบนี้เดี๋ยวพ่อเห็น จ้ะ เดินเร็วๆ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นเข้า แต่ให้ผมไปส่งไหม ตอนกลางคืนแบบนี้กลัวว่าจะมีตะขาบหรือว่าแมงป่อง ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดมีคนเห็นเราเดินไปด้วยกัน เดี๋ยวจะมีคนสงสัยเอาไปฟ้องพ่อกับแม่ นิ้งไปได้แค่นี้เอง ไฟสนามออกเต็ม ก็ได้ครับ เดินดีๆนะ จ้ะ บ๊ายบายนะ หลับฝันดีล่ะ ก็ฝันถึงคุณหนูนั่นแหละ ไอ้ปืน โอ้ยพ่อ ตกใจหมดเลย พ่อมาทำไมเงียบๆไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยเนี่ย แกมานั่งทำอะไรกับคุณหนูอยู่ที่นี่วะ ฮะ ลับตาคน มันน่าเกลียด ก็ นี่ใช่ไหมวะ ที่แกบอกฉันว่า แกมีแฟนแล้วอ่ะ ไอ้ปืน ใช่จ้ะพ่อ ฉันกับคุณหนูเป็นแฟนกัน เราคบกันมาได้3 เดือนแล้วจ้ะพ่อ ไอ้ปืน นรกจะกินหัว นี่คุณหนูลูกท่านนะเว้ย เอ็งจะไปคบกับลูกท่านได้ยังไง แล้วทำไมอ่ะพ่อ ฉันเป็นผู้ชาย คุณหนูก็เป็นผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้ชายคบกัน จะเป็นอะไร จะลูกใครก็คบได้ไม่ใช่เหรอพ่อ รักไม่ได้ ใครมันจะอยากได้เองเป็นลูกเขยว่าไอ้ปืน ฮะ ทำไมล่ะพ่อ ฉันมันเลวร้ายถึงขนาดที่ใครจะไม่อยากได้ฉันเป็นลูกเขยเลยเหรอ เองมันหล่อเรียนเก่ง แต่เองมันจน รู้ไหมไอ้ปืน ความจนนี่แหละเว้ย คุณสมบัติที่ไม่มีใครอยากได้ จนแล้วไงพ่อ จนแล้วมันจะกลายเป็นคนรวยไม่ได้หรือไง เองจะรวยขึ้นด้วยวิธีไหนวะฮะไอ้ปืน นอกจากถูกลอตเตอรี่อะ ในโลกนี้มีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะพ่อ ที่มันจะทำให้คนจนๆรวยขึ้นมาได้ ฝันเฟื่อง ข้าทำงานเลี้ยงเองมาตั้งแต่เล็กจนโต ข้ายังไม่รวยเลย อย่างเอง ใครเขาจะไปรอเองวะ กว่าเองจะรวยขึ้นมาได้ คุณหนูมีลูก5 คนแล้วมั้ง พ่อเป็นคนหัวเก่าก็ชอบคิดอะไรแบบเก่าๆ เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะพ่อ แค่เรามีความสามารถ มีศักยภาพเราก็รวยได้ ไอ้ปืน ไอ้หัวดื้อ เอ็งเลิกคบคุณหนูเลยนะ ก่อนที่คุณท่านจะจับได้ ไม่ ผมกับคุณหนูรักกัน ผมจะรวยให้พ่อดู แล้วถึงตอนนั้นผมจะให้พ่อไปสู่ขอคุณหนูให้ โอ๊ย ไอ้นี่ข้าขี้เกียจคุยแล้วเว้ย ปวดหัว หอมจังเลยค่ะแม่ มีอะไรให้กินคะ นิ้งหิวจังเลย มีเยอะแยะออกลูก เนื้อวากิว ไข่คาเวียร์ ลูกอยากกินอะไรละจ๊ะ เนื้อห่าน หูฉลาม มีหมดนั่นแหละ น่ากินจังเลยนะคะคุณแม่ ทุกรายชื่อที่ว่ามา ทำให้หนูอ่ะหิวมากเลยค่ะ อ๋อจริงด้วย อาบน้ำเสร็จแล้ววันนี้ไม่ต้องแต่งตัวไปโรงเรียนนะลูก ทำไมล่ะคะแม่ ทำไมแม่ถึงไม่ให้นิ้งไปโรงเรียน แปลกจัง แม่ว่าจะส่งนิ้งไปเรียนที่ปีนัง อะไรนะ ไปเรียนปีนัง ไม่อ่ะ นิ้งไม่ไป ทำไมอยู่ๆแม่จะต้องให้นิ้งไปเรียนที่อื่น ในเมื่อนิ้งเรียนที่นี่ก็ได้ นิ้งไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร ทำไมล่ะลูก ทำไมจะต้องปฏิเสธเสียงแข็งขนาดนั้นด้วย ที่ปีนังใครๆก็ส่งลูกสาวไปเรียนทั้งนั้น ก็นิ้งคิดถึงเพื่อน คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ นิ้งไม่อยากจากเพื่อนไป สมัยนี้แล้วคิดถึงก็โทรศัพท์หากันสิ วิดีโอคอลก็ได้ ไม่เห็นจะต้องยุ่งยากอะไรเลยนี่นา ก็นิ้งอยากอยู่ที่นี่นะคะ นิ้งไม่ไปอ่ะ หัวเด็ดตีนขาด นิ้งก็ไม่ไป ไม่ได้ คุณพ่อจัดการสมัครเรียนให้เรียบร้อยแล้ว แล้วที่โรงเรียนพ่อก็ลาออกให้แล้วด้วย อะไรกัน ทำไมพ่อกับแม่ไม่ถามนิ้งก่อน คิดอยากทำอะไรก็ทำหรอ ถามทำไม นิ้งเป็นลูก มีหน้าที่ต้องทำตามคำสั่งของพ่อแม่อยู่แล้วไง ลูกนะคะแม่ มีชีวิตจิตใจ เป็นคน เป็นมนุษย์ ไม่ใช่สมบัติ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่พ่อกับแม่จะทำยังไงก็ได้ มากไปแล้วนะ นิ้ง แม่ทำให้นิ้งเกิดมา แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับชีวิตของนิ้งนะคะ นิ้ง นิ้งไม่ไปค่ะ นิ้งยืนยันว่านิ้งจะไม่ไปปีนัง นิ้งจะเรียนที่นี่ แกต้องไป ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับละครชีวิตรักเรื่องใหม่ หวังว่าทุกคนคงจะชอบแนวนักเรียนนักเรียนแบบนี้นะคะ คลิปนี้พี่ตั๊กลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ